พญาครุฑเสือจันทร์มวยไทยชนะก้องโพชัยลาวล้านช้างด้วยคะแนนเอกฉันท์ครับนี่ฮะมีศอกซ้ายงัดไปก่อน ยกแรกทำดี แต่ยกสองครับ ต้องบอกรับว่าก้องโพชัยเขาก็มาแก้เกมเดินเบียดอะเราโดนหมัดหลายครั้งเลยหน้าเป๋หน้าเซไปอะชนิดที่ว่ายกหนึ่งยกสองเนี่ยอาจจะออกเสมอก็ได้นะก็ได้คนละยกแต่ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าว่ามวยชิงดำเนี่ยเราได้นับครับเดี๋ยวดูครับเตะมานี่ฮะหมัดมาครับเราก็ได้ศอกเนี่ยครับ พอได้ศอกนี้ไปก็โอ้สบายเลยครับสิบต่อแปดในยกสุดท้าย ก็ถือว่าชนะมาสองยกแล้วครับถ้านับคะแนนแบบนี้ เนี่ยกินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ครบยกครับไม่มีปัญหาพญาครุฑเสือจันทร์มวยไทยชนะก้องโพชัยลาวล้านช้างโดยคะแนนเอกฉันท์ครับส่วนยอดอุดร บี เอส มวยไทยครับม้าตีนต้นของแท้ครับต้นต้นขอให้บอกพี่คมเหลือเกินถ้าน้องทนไม่ไหวก็เตรียมตัวหล่นลงไปครับและยอดอุดรได้สามนับครับ ชนะ ที เค โอ นะถ้านับจริงๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นการที่เคิลน็อก